ไอ้บอสเฮ้ยบอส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  โอ้ใหญ่ใหญ่ หมา เฮ้ยทำอะไรเฮ้ย หมานี้แม่งโคตรน่ากลัว หมายนี้ไม่ค่อยมีใครมาตีนะครับ เพราะมันตียาก สวยจัด พอได้อยู่เพื่อนๆ ทั้งสวยทั้งน่ากลัวเลยตรงนี้ แต่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเนินอะไรเนี่ยครับ สองอันเนี้ย คงไม่ใช่อย่างที่คิดครับไปเดี๋ยวลองตกดูครับ เนี่ยข้างในเนี่ย แต่มีรอยคนเดินเข้ามาด้วยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นช่องน้ำ นี่ แสดงว่าที่นี่มีคนเข้ามาครับ มีรอยก่อไฟด้วย ย่างอะไรกินอะ ตั๊กแตนเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปข้างนอกดีกว่าครับ โอ้โหยังไม่ได้จับปลาสักตัวเลยออกมาตั้งแต่เช้า เฮ้ย เดี๋ยววัยรุ่นใจเย็นๆ คัน UL นะมึง <laughs> ดันมาเป็นจระเข้เลย แม่งแสดงว่าเห็นผมก่อนไงมันก็เลยไม่กัด อุ้ย โอ้วันนี้ คือวันนี้มันตรงกับวันอาทิตย์เพื่อนๆอย่าไปหวังเลยปลา ไม่ทันแดกหรอก เฮ้ย มาดิมาดิมาดิ มีตัวครับเพื่อนๆนี่อยู่ตรงนี้เลย ไม่กัดว่ะ กระถาง ใหญ่ด้วยนะ มาอีกสักตัวหนึ่ง น่าจะมีไซบอสเฮ้ยบอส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  ไซบอสเฮ้ยบอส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  คาดปะวะ เต็มเต็มเลยอะ ให้มันลากไปก่อนครับ บอดดิ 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 ย้ำ
ใหญ่อะ
อู้บอส
ไอช่อนหรือไอโด
โอ้
แถวนี้ไอโดเยอะ นี่ดูไอช่อนมั้ง มันผุดเรื่อยแหละปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาจากไหนเนี่ย สัมภาษณ์เปล่า
นี่ครับแถวเนี้ยนะครับแถวเนี้ยนะครับ
เห็นที่มาส่วนมากจะ สัมภาษณ์แถวนี้
อยู่แถวศาลากลางนี่เองครับ
อ๋อสารกลางนี้
<laughs> บอส
ตัวใหญ่
ดูดิ
มันผุดเรื่อยแหละเขามาเมื่อวานเขามาตกได้มั้งไม่ได้มั้ง แต่โดเยอะ ตัวนี้ก็โลกว่า แล้วมากี่คนเนี่ย
อ๋อผมมาคนเดียวครับ
เห็นเมื่อเช้ามา 3-4 คนนึกว่ามาด้วยกัน
วันนี้คนตีเยอะ
วันนั้นถามมาจาก มันจากโน่นสัมพันธ์ 3-4 คน เขาจะใส่เสื้อผ้าคล้ายๆกัน
ครับ
มีเรื่อยมาตกเรื่อยนี่ดีเขาพายบุ้งขีดไอ้บุ้งตายหมดนะมันงั้นตกไม่ได้หรอก
ใช่ครับ
เมื่อก่อนไอ้บุ้งเยอะ
โอ้ไซบอสโลกว่าประมาณโลหนึ่ง โอ้โห โหใหญ่ นี่หัว ดูหัวดิ ก็ตัวนี้กัดเหยื่อไรเดอร์นะฮะเนี่ย ไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่าที่มันกัดไปก่อนหน้านี้ครับห่างคาดไปทีหนึ่ง นี่เราก็ออกมากัดซ้ำใช่ป่ะไม่รู้ โอ้โหโคตรใหญ่ นี่ ไป ถ่ายรูป ปล่อย แม่ฝนตกแล้วนะครับโอ้โหแล้วปลาก็ไม่มี โอ้โห คือปลามันน่าจะอยู่กลางๆครับไอ้คลองพวกนี้ แต่เราตีไปไม่ได้ครับเพราะมันเป็นภาคเกษตรของเขา เขาปลูกไว้ขายครับ นั่นแหละเดี๋ยวลองควานหาดู ถ้าไม่มีก็กลับบ้าน โอ้ย ไปได้ป่าวะเนี่ยเอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเสียวเลยสัส เอานะหนึ่งอีเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสาม ว้า ไม่ติดไอ้เหี้ย โอ้แล้วเราแบงเตี้ยด้วย โอ้ยแม่งโคตรเสียวอะแล้วมันเป็นไม้ด้วยนะโคตรลื่นอะเมื่อกี้ มาอรุณสวัสดิ์กันอีกวันหนึ่งครับผม <laughs> โอ้เมื่อกี้ก็เสียวเลยเพื่อนๆคือมันเป็นไม้แบบเล็กๆอะโอ้โห หวือเลยเมื่อกี้นี่ครับหมายของลอกครับนี่ แต่มันลอกได้ประมาณ น่าจะ 3-4 วันแล้วครับ พอดีผมมาซื้อของแถวเนี้ยครับเห็นคนมาตกอยู่ไม่รู้ว่าจะเหลือหรือเปล่าปะเดี๋ยวเราลองดูกันนะฮะวันนี้ก็จะได้เป็นนี่อันนี้หนอนยางหันษาครับ แล้วก็วันนี้ก็เอามาอีกคันนึงครับนี่เด็กสัตว์ครับป่ะ รีบด้วยรีบ อย่างน้อยก็ต้องได้สักตัวนึงอะผมว่า เพื่อเราจะเจอไซโลนะฮะ คือแถวเนี้ยมันใกล้กับร้านอุปกรณ์ตกปลาด้วยครับ <laughs> ไม่รู้จะเหลือหรือเปล่า คือไปคลองลอกไหนก็ไปไม่ทันเขาเลยครับ แต่วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะครับ โอ้โหประมาณเดือน2 เดือนเนี่ยนะครับเอ้ยประมาณเดือนนึง ไม่ได้ลงคลิป โอ้โหแบบ เศร้าเลยฮะ ตกทุกอาทิตย์แต่ไม่มีคลิปให้ลง ผมว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละ แม่งไม่มี ปลาจบด็อกเตอร์ มหาลัยใต้น้ำ โอ้ไม่ใช่เลยเยอะ ยืนตีผักใหญ่ไหมยังไม่กัดเลยเห็นร่องข้างหน้าไหมเพื่อนๆนะอุ้ยน่าโดนน่าโดนอันนี้ต้องโดน ไม่โดนแม่งย้ายใหม่เลยจบ ไม่ตรงไม่ตกแล้วตรงนี้ หมายแรกผ่านไป <laughs> หมายที่สองก็ยังไม่มีอาการนะครับ หมายที่สาม หมายที่สี่ ไปดีอ่ะเฮ้ยผมว่าไม่มี ไม่กล้าสักตัวเลยเอ้า โอ้โห โอ้โหยางรั่วครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ปลาก็ไม่กินยางรั่วอีกโอ้ดูดิแบนแต้เลยเพื่อนๆโอ้โหเอาหินยัดได้ไหมเนี่ย ดูดิเห็นยางในนะฮะ โอ้แล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วยครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ยังไม่7 โมงเอ้ยยังไม่8 โมงเลยครับจะไปเปลี่ยนที่ไหนเนี่ย <laughs> โอ้ปลาก็ไม่กินยางรั่วอีกชีวิต ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอร้านเปิดแล้วก็นั่นแหละครับ ลองบดไปดู ถึงร้านแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆแข็งโป๊กไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ พร้อมที่จะแห้วแล้วตอนนี้ <laughs> ยังไม่ได้ปลาเลยข้าวยังไม่ได้กินเสียตั้งแต่เช้าเลย ไป
โอ้ยจะกัดกระสูบ เอาแล้วมีกระสูบเว้ย ใช้เป็นปลายางหัวจิกนะฮะ เอ้ยเหี้ยเฮ้ย
อุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยครับเพื่อนๆกัดแล้วกัดแล้ว โดน โดนครับ เอ้าตะเพียนไอ้กระสูบ ไอ้ปลาตัวแรง <laughs> อุ้ย คือเห็นน้ำมันเบาครับปกติน้ำตรงนี้มันจะแรงมากเลยเพื่อนๆก็เลยลองแวะตีครับเรียบร้อยเลยครับนี่ปลายางหัวจิกไปเดี๋ยวลองดูใหม่ฮะ คือน้ำดีมากเลยเนี่ย ซื้อน้ำแข็งมาแช่ปลานะฮะ แช่ไว้ก่อนเดี๋ยวมันเน่าครับ เรียบร้อย
ตัวที่ได้มามันตาบอดปะวะ <laughs> ไม่ ตัวอื่นไม่กัดเลยกัดอยู่ตัวเดียว อุ้ยเรียบร้อย อุ้ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ กัดแล้ว ได้แล้ว มาอีกตัวนะฮะโอ้โหตื้อต้องนาน เดี๋ยวดูดินี่ ปะเดี๋ยวเก็บเลยครับแช่น้ำแข็ง ใส่เข้ากันเลย กัดเฉยเลยอะ กัด ติดดี กระสู้กระสู้ เดินอ้อมนะฮะ โอ้ใกล้จังบะช็อตเลย โอ้ใหญ่ใหญ่ โอ้ใหญ่ใหญ่ โอ้ ใหญ่เพื่อนๆ ผมไม่เห็นมันดันออกมาโอ้โห เฮ้ยอะไรวะ ตึกตึกตึก ก้อนหิน เฮ้ยเรียบร้อย โหแล้วดูตัวสิ นี่ดูสิ่งนี้เหมือนกันฮะ <laughs> มั่วแล้วตอนนี้เล่นไปเล่นมามั่วซั่วไปหมดแล้วตอนนี้ ไปเดี๋ยวลองดูไหมฮะ เมื่อกี้มันดันออกมานะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเหี้ยติด โอ้โหใส่โล งาดงาด งาดงาดวันนี้แม่งโคตรปวดแขนอะ งัดใต้ไม้ เฮ้ยมา ดูดิครับ มาดิครับ ปิดเกม ปิดเกม อย่าหลุดนะมึง โอ้โห ปิดเกม กลับ โอ้โห โดนจนได้เด้อ โอ้โห เหนื่อยเลย โอ้โห ไม่รู้ปลาหายไปไหนหมดครับ โอ้โห สุดยอดเลย คือมันมีตัวนะมันดันออกมาแล้วมันก็หยุดดันออกมาแล้วก็หยุดอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลย งงจัด โอเคครับเพื่อนๆ ก็นั่นแหละครับวันนี้ก็ได้ปลาช่อน2ตัวก็ต้องขอรวมคลิปนะฮะ โอ้โหหาไม่ได้เลยครับช่วงนี้ โอ้โหอุตส่าห์กัด สุดยอด มา ก็น่าจะพอแล้วครับเพื่อนๆมาราธอนจัดวันนี้ตั้งแต่6 โมงเช้ายัน6 โมงเย็นขนาดของลอกนะ ของลอกเนี่ยเส้นนี้มันมีของลอกอยู่ที่ผมไป คลิปที่แล้วครับ ไม่มีปลา แล้วของลอกมาเช้าก็ไม่มีปลาโอ้โหชีวิต คือจะไปตกทีก็ไม่ทันเขาครับ เขาไปกินหมด โอเคครับเพื่อนๆก็นั่นแหละครับคลิปนี้ก็ ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนเลยครับเพราะนั่นแหละครับมันก็เป็นแบบนี้นะครับ ปลามันหายากครับจริงๆผมก็ตกอยู่นั่นแหละเพราะช่วงนี้ก็น่าจะแบบ ถึงคราวผมแล้วครับที่แบบไม่ค่อยได้ปลาครับ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านนะครับเพื่อนๆโอเคถ้าคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม